อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีวันศุกร์ คาถามหาลาภหลวงพ่อเขียน วัดสำนักขุนเณร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธาราธนัง ธัมมาราธนัง สังฆาราธนัง ธนกาโมระเพทนัง ธนะโภคังภวันตุเม อธิกาละเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น เป็นครูสอนคนอื่นก็ดีอยู่ หากสอนตัวเองด้วยก็จะดีมากขึ้น เราตรวจคะแนนให้คนอื่น ข้อนี้ถูกข้อนั้นผิด เราเคยตรวจดูตัวเองบ้างหรือเปล่า วันเวลาผ่านไปตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน คะแนนฝ่ายดีกับคะแนนฝ่ายชั่วนั้น ข้างไหนมันมากน้อยกว่ากัน กลับไปตรวจตัวเองเด้อ ศีลมีมากมายหลายข้อ ไม่ต้องรักษาหมดทุกข้อดอก รักษาแต่ใจของเจ้าให้ดีอย่างเดียว กาย วาจา ก็จะดีไปด้วยกันนั่นแหละเอราวัณ สตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า สร้าง ธนวัฒน์ ให้เสียง ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube จากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ คณะผู้จัดทำ ขอขอบพระคุณมาณที่นี้